สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่างต๋องโปรฟอร์ดทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาชมรถหล่อๆคันนี้เลยนะครับ คันอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรุ่น Everest Wildtrak นั่นเองนะครับ ตัวท็อปสุดในไลน์ของ Everest เลยนะครับ วันนี้เนี่ยตัดสีเทาแลมโบนะครับ จัดทรงสุลต่านหล่อๆนะครับ โหลดเตี้ย สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ให้สไตล์ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็เสริมด้วยเบรก Brembo ตัวใหม่นะครับ เพิ่ม performance การเบรกเนี่ยนะครับ เป็นแบบซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่ารายละเอียดของคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาของรุ่นนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาเฉพาะตัวรถนะครับ ไม่รวมชุดแต่งแบบนี้นะครับ ใครอยากได้ชุดแต่งแบบนี้มาคุยกันนะครับ มาดูก่อนว่าเขาแต่งอะไรบ้างนะครับ ถ้าจะได้แบบนี้นะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะมากับนี่เลยนะครับ เป็นชุดแต่งนะครับของ Victor นั่นเองนะครับ ก็ใส่มาทั้งเซตเลยนะครับ เป็นชุดแต่ง Victor ที่จะที่มาเฉพาะรุ่นของตัว Everest Wildtrak เท่านั้นนะครับ นี่ทำสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นการ wrap สีนะครับมาเพิ่มเติมนะครับ เพราะสีเดิมๆจากโรงงานจะไม่ได้มีสีนี้นะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของคำว่า Victor ตรงนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ เป็นรุ่นเฉพาะที่ทำมาของ Victor Everest Wildtrak เลยนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ก็จะดูในส่วนของตัวกระจังหน้าตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยกเซตตัวใหม่เลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เป็นตัว Ford เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำด้านนะครับ เป็นดำด้านแบบล้วนๆเลยนะครับ เนี่ยเพิ่มความเท่นะครับ ให้กับตัวกระจังหน้ามันดูดุดันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ให้ตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนก็มีไฟ สาม จุดนะครับ เอกลักษณ์ของ Ford นะครับ นี่เลย สาม จุดแบบนี้นะครับ ด้านบนมีคำว่า Everest Wildtrak ตรงนี้นะครับ คำว่า Wildtrak ตรงนี้ติดมาจากโรงงานนะครับ ติดมาให้เลยโดยที่เราไม่ต้องติดนะครับ สวยๆ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับ รถคันนี้นะครับ เดิมๆแล้วจะไม่ได้โหลดเตี้ยแบบนี้นะครับ ความสูงจะไม่เท่านี้นะครับ แต่วันนี้นะครับเราทำการโหลดนะครับด้วยโช้คของ Profender นะครับ แล้วก็ใส่สเต็ปโหลดเข้าไปพร้อมถึงตัวเบรกตัวใหม่แล้วก็ล้อลายใหม่เพื่อเข้ากับเซตแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆจะเห็นว่าคันนี้เนี่ยเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาเฉดของ Raptor เลยนะครับ เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นการ wrap สีมานะครับพี่ๆ สีเดิมจากโรงงานจะไม่ได้มีแบบนี้เนาะนะครับ คิ้วล้อตรงนี้นะครับจะมาเป็นคิ้วล้อของชุด Vector นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ วันนี้เลือกเป็นสีดำเงาหรือใครอยากจะได้ดิบๆ เป็นสีดำด้านก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ นี่สวยแบบนี้เลยนะครับ มาดูช่วงล่างกันนะครับ คันนี้เนี่ยเด่นที่ช่วงล่างนะครับ ยกสเต็ปนะครับ เป็นสเต็ปโหลดต่ำนะครับ เพื่อใส่กับตัวโช้คนะครับของ Profender นะครับ จริงๆโช้คด้านในเนี่ยนะครับจะเป็นโช้ค สองจุดศูนย์ Monotube ของ Profender นะครับ พร้อม sub tank ปรับ แปด ระดับนั่นเองนะครับ เปลี่ยนสปริงใหม่นะครับ ปรับ strut การโหลดนะครับ ลง สอง นิ้วนะครับ เพื่อให้ได้สเต็ปการโหลดสไตล์สปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับนะ พี่พี่จะเห็นนะครับว่ารถซุปเปอร์คาร์หลายๆค่ายนะครับเขาจะทำให้รถนี่มันต่ำนะครับ เราก็เอารถยกสูงมาทำให้มันต่ำนะครับ แล้วก็ทำให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ตัวแม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็กของเวกนะครับขอบ ยี่สิบ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นก้านวายแบบนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับสไตล์ดิบๆหน่อยนะครับก็จะลวดลายแบบนี้จริงล้อแม็กเนี่ยของรุ่นนี้เนี่ยมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับมันจะมีทั้งดำเงาดำด้านนะครับแล้วก็รูปแบบลายแม็กเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ใส่เป็นตัวยางของ Toyota Open Country นะครับซีรีส์ยางนะครับจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้าสองศูนย์ นะครับเป็นซีรีส์ยางที่ขายดีมากๆแล้วก็ยาง อาร์ ที เนี่ยหรือว่ายาง Toyota เนี่ยลายเขาจะสวยนะครับเป็นยางเกรด อาร์ ที นะครับกึ่ง เอ็ม ที ระหว่าง เอ ที นะครับเสียงไม่ดังมากนะครับขับสนุกนุ่มนะครับแล้วก็เวลาขับกลางฝนเนี่ยรีดน้ำได้ดีมากๆตัวนี้นะครับขับเร็วสบายแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลเลยเนาะ จุดเด่นของคันนี้อีกหนึ่งคันจุดเด่นของคันนี้นะครับอีกหนึ่งจุดก็คือตัวเบรกนะครับที่อัปเกรดมาใหม่นะครับเป็นเบรก performance นะครับตัวใหม่เลยนะครับด้านหน้าเนี่ยครับ ปรับขนาดจานเบรกให้ใหญ่ขึ้นนะครับสี่ร้อยยี่สิบมิลนะครับตรงนี้เห็นไหมใหญ่มากๆนะครับตัวนี้เป็นเบรกของ performance ในรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับจานเบรกจะใหญ่มากขึ้นนะครับให้ performance ในการเบรกเนี่ยนะครับดีมากขึ้นนะครับนี่ เท่มากนะครับใหญ่เต็มแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวเบรกเนาะนะครับ ถัดมาดูในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้กันบ้างนะครับช่วงล่าง performance ดีแล้วนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับให้เครื่องยนต์มาเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ bi-turbo นะครับหรือว่าเป็นเทอร์โบคู่นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้าเลยนะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยจัดไปที่ห้าร้อยนิวตันเมตรเลยนะครับจัดไปเต็มๆนะครับกับเครื่องยนต์ตัวนี้พร้อมกับเกียร์ไฟฟ้าสิบ สปีดขับสนุกแน่นอนนะครับขับชิลๆเพลินๆขับสไตล์สปอร์ตได้เช่นเดียวกันนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้สุดมากๆนะครับขับสนุกแน่นอนมาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเน้นไปที่สีเทานะครับก็จะ wrap สีแบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มความเท่ความหรูหรานะครับให้กับตัวรถเนี่ยนะครับดูโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองนะครับเนาะ ด้านบนนะครับก็มีกันสาดในติดเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็บนสุดนะครับปกติแล้วรุ่น Everest Wildtrak นะครับจะเป็นสีบรอนซ์นะครับเราก็ wrap สีที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับเพื่อให้มันเข้ากับเซตที่เป็นรถ Everest สีเทาแล้วก็ตัดสีดำสวยๆแบบนี้นะครับนะเราหลังคาเราทำสีดำหมดเลยนะครับเนาะ มาดูในส่วนของช่วงล่างด้านหลังกันนะครับช่วงล่างด้านหลังเนี่ยปกติแล้วของ Everest เนี่ยจะเป็นช่วงล่างแบบวัดลิงก์อยู่แล้วนะครับเนาะแต่เราเสริมด้วยเบรกตัวนี้นะครับเป็นเบรกเป็นเซตเดียวกันด้านหน้านะครับแต่ความใหญ่จะเล็กกว่าด้านหน้าหน่อยนะครับจะความใหญ่อยู่ที่ประมาณสามร้อยแปดสิบมิลนะครับนี่เบรกประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบรก performance เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ย จะเพิ่มนะครับในส่วนของเบรกไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับในกรณีที่รถเรามีเบรกมือไฟฟ้านะครับเราก็ใส่เบรกมือไฟฟ้าเข้าไปแบบนี้นะครับฉะนั้นเบรกมือไฟฟ้ายังใช้ได้ปกตินะครับแล้วแถมยังเป็นเบรก performance อีกด้วยนะครับขับเร็วนะครับขับสนุกแน่นอนรุ่นนี้นะครับยางเป็นเส้นเดียวกันด้านหน้านะครับเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้าสองศูนย์ ยางโตโยต้านะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังเนี่ยก็โดดเด่นเลยนะครับอันดับแรกก็จะมากับชุดนี้เลยเป็นชุด Victor สำหรับด้านหลังนะครับเป็นการครอบเข้าไปเนาะนะครับสวยแบบนี้เลยนะนี่นะครับ ชุดสเกิร์ตหลังเนี่ยนะครับจะเป็นของ Victor จะเป็นเซตเดียวกับด้านหน้านะครับมาแบบนี้เป็นท่อคู่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเป็นท่อหลอกนะครับแต่ว่ามันทำให้ด้านหลังเนี่ยมันดูเท่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวไฟท้ายตัวนี้นะครับ Everest Wildtrak นะครับก็จะได้เป็นไฟท้าย Signature อยู่แล้วนะครับเป็นไฟท้ายที่มีลวดลายสวยงามแบบนี้นะครับเวลาติดกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ เป็น แอล อี ดี ทั้งโคมนะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งโคมเลย สวยๆแบบนี้นะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่จะเป็น แอล อี ดี นะครับเวลาเปิดก็จะเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับเวลากลางคืนเนาะแล้วก็มีไฟเส้นๆสายๆสวยงามแบบนี้สไตล์ Everest ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับด้านบนชุด Victor นะครับเขาจะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์เพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้เราก็ทำเป็น wrap สีเทาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัดขอบด้วยสีดำเงานะครับเพิ่มความหรูหราเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนะครับแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถได้เยอะเลยนะครับทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวด้านในรถกันนะครับ รถเนี่ยนะครับด้านในเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Everest Wildtrak เลยนะครับแผงประตูนะครับจะออกแบบมาเป็นสไตล์ Wildtrak เลยนะครับก็คือจะมีนะครับเดินด้ายเข็บด้วยสีเหลืองทองนะครับแล้วก็บุหุ้มหนังมาอย่างดีนะครับทุกผิวสัมผัสเนี่ยจะมีบุหุ้มหนังให้หมดเลยนะครับเป็นประตูลายใหม่แบบนี้นะครับมีไฟ Ambient Light ให้สวยๆเลยนะครับ Ambient Light ตรงนี้นะครับก็จะทำให้เวลากลางคืนเนี่ยดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ในส่วนของภายในนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับระบบไฟฟ้าล้วนนะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับตรงนี้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังให้อย่างดีนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมีปุ่มเยอะแยะมากมายนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับก็ควบคุมในเรื่องของ Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับระบบ Stop and Go นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับรวมถึงจำกัดความเร็วมีอยู่ในด้านซ้ายมือทั้งหมดนะครับตั้งค่าได้ที่พวงมาลัยทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับก็จะควบคุมในเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์หน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับเป็นจอแนวนอนสวยๆแบบนี้บอกข้อมูลครบถ้วนเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับครบถ้วนเลยข้อมูลนะครับอยู่ในหน้าจอนี้ทั้งหมดนะครับใครอยากดูอะไรเรียกดูที่ได้เรียกดูได้ที่หน้าจอนี้เลยนะครับไปดูในส่วนของตัวจอกลางกันบ้างนะครับจอ Entertainment ของเรานะครับจอนี้เป็นจอแนวตั้งระบบใหม่นะครับเป็นจอสัมผัสนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับรวมถึงระบบเป็น Sync โฟร์ เอ ใหม่ล่าสุดนะครับรองรองรับแอป Ford Pass นะครับรวมถึง Start รถระยะไกลนะครับผ่านมือถือได้เลยนะครับนี่คือตัวจอใหม่นะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์ต่างๆนะครับแอร์เป็นอิสระแยกสองโซนเป็นแอร์ออโต้นะครับนะถัดลงมาก็จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายนะครับสำหรับท่านใดที่มีแท่นชาร์จไร้สายนะครับสามารถเอามาวางชาร์จได้เลยนะครับสำหรับใครไม่มีแล้วก็มีช่องต่อนะเป็น ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี เอาไว้ชาร์จเพิ่มเติมได้นะครับถัดมาในส่วนของตัว หัวเกียร์นะครับ เกียร์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ สิบ สปีดสไตล์ไฟฟ้านะครับ เป็นระบบไฟฟ้าใหม่ของ Ford นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าเกียร์ Electronic Shifter นั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่พร้อม auto brake hold มีให้ครบนะครับ ปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะครับ ปรับได้ถึง หก โหมดการขับขี่นะครับ แล้วก็ปรับดูโหมดออฟโรดได้ด่วนๆก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ เบาะตรงนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับสไตล์ Wildtrak เลยนะครับ ก็จะปักคำว่า Wildtrak ไว้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของ Everest Wildtrak นะครับ เบาะตัวนี้กระชับตัวนะครับ นั่งนุ่มสบายนะครับ รวมถึงเบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับมีตัว Panoramic Sunroof นะครับนะสามารถเปิด Sunroof ได้นะครับ เป็นหลังคากระจกนะครับ หรือว่าหลังคาแก้วนะครับ ตรงนี้มันจะมีม่านปิดอยู่นะครับ เป็นม่านปิดอยู่แบบนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเปิดก็จะมีปุ่มเปิดแบบนี้นะครับ สามารถเปิดดูได้นะครับ ใครอยากจะดูชมนกชมไม้ชมดาวเวลาที่เราขับรถก็เปิดดูแบบนี้ได้นะครับคำว่า panoramic เนี่ยนะครับ เราสามารถจะเปิดได้ถึงด้านหลังเลยนะครับ มันคือความกว้างนะครับ ที่เปิดได้ถึงผู้โดยสารแถวที่สองเลยนะครับ นี่เปิดได้แบบนี้นะครับ รวมถึงกระจกตรงนี้สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่อ่าอยากจะรับลมชิลๆนะครับนะขับรถมาอยากจะรับลมก็เปิดกระจกแบบนี้รับลมได้เลยนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ Ford ให้มาทุก เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ Ford ให้มานะครับ แล้วก็คุ้มค่ามากๆ ได้กระจกแก้วแบบนี้ทำให้ผู้โดยสารนะครับ โปร่งโล่งสบายเวลาเราขับเดินทางไกลนะครับเนาะอ่ะนี่คือภายในนะครับของตัว Everest Wildtrak นะครับ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้มีให้เลือกกันถึง ห้า รุ่นย่อยเลยนะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยราคานะครับ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ขยับขึ้นมาจะเป็นรุ่นสปอร์ตครับ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หรือว่าใครอยากได้ตัวท็อป ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่น หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับเป็นขับสี่เนี่ยจะมีตัวไทเทเนียมนะครับ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดแบบนี้ตัว Everest Wildtrak ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับ รายละเอียดแบบนี้ใครอยากได้ครบๆนะครับ สามารถโทรเข้ามาหาต๋องได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าห้าสาม เก้าสี่สี่สอง นะครับ ใครฟังไม่ทันตองทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ เบอร์นี้สามารถโทรหาต๋องได้ แอดไลน์หาต๋องได้เลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมในวันนี้นะครับต๋องต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้รถจะได้ดูรถสวยๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ต๋องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากครับ สวัสดีครับ